สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเมย์นะคะ ที่เอกออโต้คาร์นะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาชมรถเข้าใหม่ประจำวันของเอกออโต้คาร์ค่ะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาชมรถ NISSAN ALMERA 1.2 E Sportec ABS Airbag Gear Auto ปี 2018 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ มาพบกับรถเก๋ง Eco Car NISSAN ALMERA สีขาวสวยๆกันเลยค่ะ กระจังหน้าโลโก้โครเมียม ไฟส่องสว่างคู่หน้าสว่างสว่างใสๆ พร้อมไฟ daylight ล้อเดิมๆจากศูนย์ยางใหม่ๆทั้ง 4 เส้น สามารถใช้งานได้ยาวๆ มือดึงจับโครเมียม กันสาดแท้รอบคัน พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตด้านล่างรอบคัน ในส่วนของด้านท้ายมาพร้อมกับชุดแต่งสปอยเลอร์ ไฟเบรกตรงกลางดวงที่ 3 ไฟท้ายสว่างสว่างสวยๆ คันนี้ติดกล้องหลังให้ด้วยนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง 3 จุด ภายในเบาะผ้าสีดำสะอาดสะอาด ทรงสปอร์ตโอบกระชับรับสรีระได้เป็นอย่างดี เครื่องเล่น DVD CD MP3 พร้อมหน้าจอระบบสัมผัส พวงมาลัย power เกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกสบาย ระบบไฟฟ้ารอบคัน เครื่องยนต์ 1,200 cc สภาพใหม่ๆเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รถสวยถูกใจใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ ที่เอกออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรี และเพจเอกออโต้คาร์สระบุรีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเอกออโต้คาร์รถมือสองกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเมย์ต้องขอตัวลาสวัสดีค่ะ